หัวเราะอย่างเงี้ย ไอ้นี่นี่จริงๆเลย
อืมมนุเอ้
จะเฮ้ย เดี๋ยวจะเฮ้ยนี่
ย อืม
ปล่อยนะ จะเฮ้ย
โห
โอ้ยเกือบจะเสียบริสุทธิ์แล้วดูสินี่ ตะบ้า
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เข้ามาในห้องนอนฉันได้ไง พระเจ้าฉันเกือบจะ ช่างเถอะนะ เฮ้ย ช่างเถอะ แล้วมาทำไมเนี่ย
ฉันมาเพื่อจะพานายไปออกกำลังกายในตอนเช้ายังไงล่ะ
ทำไม นายเป็นโค้ชเหรอหรือเทรนเนอร์ จะไปก็ไปเองสิ
นี่ฟังนะคนเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงเนี่ยนายนะไม่ใช่ฉันน่ะ
ฉันไม่ได้เป็นเบาหวานอะไรทั้งนั้นเลยนะเข้าใจไหม
วิบู นี่คุณเป็นหมอเหรอฮะ หรือคุณเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นเลยเชื่อฉันสิ
แสดงว่าผลตรวจนี่มันโกหกใช่ไหม
นี่ฟังนะ ผมไม่ตัวสั่นผมไม่เหงื่อตกผมไม่เข้าห้องน้ำบ่อยปกติดีทุกอย่าง
ช่วงแรกอาการก็ออกยากนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มรุนแรงขึ้นล่ะรู้หรือเปล่า
ใช่แล้วคุณทิวารีพูดถูกเอาละ คุณต้องไปวิ่งกับเขานะคะ
เดี๋ยวมีอารมณ์เมื่อไหร่ค่อยไป
นี่คุณพูดอะไรนะวิบู เขาอุตส่าห์ตื่นเช้ามาเพื่อพาคุณไปวิ่งเลยนะ คุณนี่ร้ายกับเขาได้ยังไงกันเนี่ย ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่เราน่ะมีเพื่อนบ้านอย่างเขานะ
โอเค
ใช่ เอาล่ะต่อให้นายย้ายไปร้อยบ้านก็ไม่เจอเพื่อนบ้านดีๆอย่างฉันแล้ว
ฉันไม่อยากมีเพื่อนบ้านแบบนายเพราะว่า คุณเพื่อนบ้านต่างหากแล้ว
ว่ายังไงนะ
นี่ เพราะอนุคุณเพื่อนบ้านของนายฉันก็เลย
วิบูคะ ขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะลุกขึ้นซะแล้วไปวิ่งกับคุณทิวารีได้แล้ว
ไม่อยากไปจบนะไม่ไป
วิบูคุณจะดื้อไปทำไมกันเนี่ยฮะ
ไม่ไป
คุณเพื่อนบ้าน ผมรู้ว่าใจเขาออกกำลังกายได้ยังไงน้ำตาลในเลือดต้องตกแน่นอนนะครับจะบอกให้
ไม่ไป
วิบูสาบานมากับฉัน ฉันไม่อยากจะได้ยินอะไรไปมากมายกว่านั้นแล้ว
พระเจ้า คุณนี่ดื้อมากเลยทำไมกันน่ะ ทำไมต้องบังคับผมด้วย ไม่อยากเชื่อเลย พระเจ้า นี่หนวดหรือแปรงขัดส้วม
จุ้ย มาว่าเราได้ยังไง
เด็กดี
มานี่มา
มาคุณช่วยมาดิไปวิ่งกัน แล้วดูสิว่าใครจะวิ่งเร็วกว่ากันทุกอย่างจะได้ชัดเจน
ฉันจะวิ่งทำไมฉันสุขภาพดีฉันไม่ต้องวิ่งหรอกนะ
อะไรนะ
อะไรล่ะ จะทำยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันจะคอยดูนายนะ
ก็แง่ละคอยดูงั้นสินะงั้นมาวิ่งกับผมสิ
คุณเพื่อนบ้านเขาไม่ยอมวิ่ง
เงียบเงียบวิ่งก็ได้วิ่งก็ได้
โอเคนะไปเป็นโค้ชให้ เอาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเลย โอ้ไม่หนอ โอ้พี่ดิวาลีว่ายังไงเหรอเตียบอกทำไมตามหาเขาทำไมเหรอ
เห็นวิบุตร นี่ฟังนะเพราะพี่วิบูติไอ้นี่ก็เลยอร่อยมาได้อะไรกันเนอะมีอะไรเหรอ
โอ้พี่วิบูติผมบอกครั้งก่อนแล้วนะคือว่าผมไปจีบลูกสาวรับคิรวานแล้วพ่อเธอก็ไปแจ้งตำรวจ
ใช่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 จำได้แล้วจำได้แล้วไงแล้วพี่ก็เคยแนะนำว่าทีขาให้ไปก้มกราบผู้หญิงคนนั้นเรียกเธอว่าน้องสาวต่อหน้าผู้พิพากษายังไงเล่าจำไม่ได้เหรอ ใช่ใช่ใช่เลยใช่
ผมก็เลยทำอย่างนั้นน่ะและเขาเลยรอดจากคดีเลยใช่
งั้นเหรอดีมากเลยดีมาก
ทั้งหมดนี้ก็เพราะพี่นะงานดีแบบนี้ผมก็เลยเอาขนมหวานมาฝากพี่ชายของผมนะครับโอ้มาดาห้ามกินนะ
จะทำอะไรเนี่ย
นี่พี่ชายที่รักของนายนะเป็นเบาหวานแล้ว ต่อให้พระเจ้าก็ช่วยเขาไม่ได้จะโอ้โหถ้าไม่อยากให้เขาตายเนี่ยเอาขนมกลับไปเลยเข้าใจหรือเปล่าล่ะจ๊ะ จะเฮ้อเหรอ
ทิวรีพวกนั้นเอามาให้ด้วยความรักนะขอกินหน่อย
โอ้น่ากินเว้ย เดี๋ยวฉันขอชิมก่อนนะ
ทำอะไรเนี่ยขอกินหน่อยสิ
อ๋อฉันจะกินเองไม่ต้องห่วงคุณเพื่อนบ้านเขาจะกินขนมหวานโอ้มีการฟ้องด้วยโอ้โหเธอ
เจ้าเฮ้ย บ้าจริงนี่มันอะไรเนี่ย
ไปดิเลยไป โอ้
นี่พี่ชอบของหวานงั้นเหรอ
โอ้อร่อยดีนะอร่อยมากเลยงั้นเหรอครับว่าอร่อยเนาะ ฟันนคร
ฮะ
ฉันไม่เข้าใจ ทำไมขนมอายุ2 เดือนมันอร่อยได้จะ2 เดือนเหรอ จะโอ้โหไม่น่าหรอโอ้ แข็งไหมล่ะ
โอ้โห
นึกว่าถังเช่าเฮ้ย ไปดีกว่า โอ้ คืนนี้จะไหลไหมเนี่ยจะเอ้ย
โอ้ย โอ้ย ไอ้ทิวรีมันทำให้เรา ต้องไปวิ่งจนเหนื่อย เหนื่อยขนาดใจจะขาด
นี่วิบูกลับมาแล้วเหรอคะว่ายังไง รู้สึกสดชื่นขึ้นบ้างไหม
ผมไม่มีแรงแล้ว หมดแรง
พูดอะไรนะ
เจ้ารีใช้ผมวิ่งเยอะมากจนไม่มีแรงแล้วผมอ่อนแอ
อ่อนแอเหรอ เห็นไหมวิบูคุณอ่อนแอจริงด้วยเนอะ เพราะน้ำตาลคุณสูงเกินไปนะสิ ไม่ได้นะแบบนี้นะ
นี่มันไม่ใช่เพราะน้ำตาลผมหรอกนะ ผมวิ่งเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ยเข้าใจไหมผมลิ้นห้อยออกมาหมดแล้วเพราะการวิ่งไอ้ทิวรีเนี่ยมันให้ผมวิ่งหนักมากเลย
โอ้วิบูวิ่งหนักวิบูอ่อนแรงงั้นฉันน่ะจะทำน้ำมะระอร่อยๆให้กินก็แล้วกันนะ และตอนนี้คุณแบบรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหม แค่ดูก็รู้ว่าคุณตื่นเต้นแน่นอน
เย้
ไม่เดี๋ยวฉันรับสายก่อนนะรอนี่นะคะเดี๋ยวฉันมาค่ะเดี๋ยวมา
น้ำมะระเหรอ ไอ้ทิวรีกินขนมหวานต่อหน้าเรา เราอยากได้น้ำตาลมากๆทำไงดีแล้วจะทำไงต่อไปเนี่ย หรือว่าต้องไปที่ ต้องไปที่ตู้เย็น เย้ โอ้พระเจ้า ตกบ้านแน่เลยถ้าไม่ได้กินน้ำตาลแบบนี้ให้ตายสิ ของหวานของหวาน ของหวานหายไปไหนหมดเนี่ยขนมแล้ว โอ้พระเจ้ามันหายไปไหนหมดเนี่ย
ฉันเอาให้คุณทิวรีหมดแล้วล่ะ
ผมไม่ได้มาหาของหวานกินหรอกนะ ผมหิวน้ำแค่มาหาน้ำ
ฉันเก็บน้ำไว้บนโต๊ะอยู่เสมอแล้วจะไปหาอะไรในนั้นล่ะ
แล้วผมกินน้ำเย็นมันผิดตรงไหนเหรอ
คุณคิดอะไรอยู่วิบูคุณเห็นฉันโง่เหรอ ฉันไม่ฟังหรอกนะฉันน่ะรู้จักคุณเป็นอย่างดีเลยด้วยฉันรู้จักคุณดีกว่าแม่คุณด้วยซ้ำไป
ผมรู้แหละ
ฉันรู้ว่าคุณน่ะจะทำยังไงต่อไปแต่ว่าอย่ามาทำเป็นเก่งกับฉันนะโอเคไหม
เฮ้ยไม่ว่ายังไงก็ตามผมเก่งต่อหน้าคุณไม่ได้หรอกคุณนั่นแหละที่เก่งนี่ฟังนะคนสุขภาพดีอย่างผมมันต้องกลับมาบังคับอะไรแบบนี้
ก็คุณป่วยเนี่ยฉันไม่ได้พูดเองนะผลตรวจมันก็บอกออกจะชัดเจน
นี่ทำไมไม่เข้าใจบ้างอะฮะผลตรวจอาจจะผิดอะมันอาจจะเหมือนลุงจุมานานของผมก็ได้
ทำไมเหรอ
ก็เขาไปเอ็กซเรย์ร่างกาย ตอนเขาได้ผลตรวจเนี่ยผลบอกว่าเขาไม่มีหัวใจกับไต
แล้วไง
แล้วไงเล่าหมอบ้าที่ไหนทำแบบนั้น ไม่มีหัวใจก็ตายไปแล้วสิ กว่าจะรู้ตัวเนี่ยเขาจะเอาไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว
ไม่ผิดแน่นอนค่ะคุณนั่นแหละที่ต้องไปอยู่พิพิธภัณฑ์นะเพราะว่าคุณผิดปกติอีกอย่างหนึ่งนะ ห้ามเปิดตู้เย็นเป็นอันขาด ฉันมองคุณอยู่
งอยจุมานอน สบายดีไหม โอ้ยอยากกินขนมนะเมียนายห้ามกินขนมอบนะ
เอามานี่นะ
ไม
เอามา
่
นี่ขอหน่อยเถอะนะ
ได้
อันเดียวเอง
ห้ามกินห้ามกิน
อันเดียวนะอันเดียว อันนั้นนะขออันเดียวนะขอเชอรี่ด้วยขอเชอรี่
ไม่เหรอ โอ้ยโอ้ดูสิโถยของหล่นหมดแล้วนะไม่ได้
เอามาหน่อยสิ นะ นี่เดี๋ยวเอาอันนั้นมา
ไม่เอาห้ามกินห้ามกิน
เอามาเอามาเอามานี่นิดเดียวนิดเดียว
กินไม่ได้กินไม่ได้ไม่ให้กินกินไม่ได้
นิดเดียวนะเอามานะ ทิวลีขอหน่อย
นี่นะนี่นะ
นี่ทิวลี
อม
ทิวลีขอบ้างสิ
อร่อยจัง ง
แบ่งนิดเดียวนิดเดียวก็พอแล้ว
ม
เฮ้ย
โอ้ ไม่ให้หรอก
ไอ้อ้วนเอ้ย โถ่ไอ้หมูตอน
อืม เขาน่ะฆ่าฉัน เขาฆ่าฉันด้วยของหวาน เขาฆ่าฉัน เขาน่ะฆ่าฉันด้วยของหวานอุ๊ย
คุณเพื่อนบ้านขอของหวานให้ผมเถอะ ไม่งั้นก็ฆ่าผมเถอะ
<laughs> คุณวิบูตีสบายดีไหมล่ะคะ
คุณเพื่อนบ้านผมไม่สบายเลย
ทำไมล่ะคะ น้ำตาลขึ้นอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
ไม่มันลดลงแล้วมันหายไปแล้วผม ไม่ได้เป็นเบาหวานสักหน่อยเนอะขอละ
แต่ที่รักบอกว่าอะไรเหรอคะ
ที่รักคุณไม่รู้เรื่องหรอกเนอะ
อะไรนะคะ
เขาเอาแต่ไปปั่นหัวอนุน่ะสิ
อ๋อ
คุณเป็นบ้านช่างเถอะนะ ขอให้ผมกินให้หายอยากหน่อย
ว่ายังไงนะคะ
ก็ ขอน้ำเชื่อมหรือ อะไรก็ได้ที่หวานๆให้ผมทีผมอยากได้ของหวานมากๆเลยตอนนี้
ไม่ฉันได้กินไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าที่รักของฉันน่ะบอกว่าคุณน่ะ
ที่รักคุณจะ
อ๋อคุณวิบูตี
ได้โปรดละขอขนมให้กับผมหน่อยเถอะได้โปรดนะได้โปรด
ไม่ได้นะคะ ฉันให้คุณไม่ได้หรอกนะคะ
ไม่ต้องเยอะหรอกนะนิดเดียวนิดเดียว
โอ๊ยไม่เอาค่ะไม่ได้ไม่ได้งั้นสาบานมานะคะ สาบานว่ากินแค่อันเดียวก็พอเท่านั้นนะคะ สาบานกับฉันมา
โอเคได้ ผมยอมก็ได้นะ
อืม งั้นโอเคค่ะเอาไปค่ะ
อันกุรี
เฮ้ย
โอ้ที่รักคะ
เฮ้ย
อันกุรีบอกแล้วอย่าให้ของหวานเขายังไงล่ะ
ที่รักคะ ก็เขาไม่ยอมไปง่ายๆเลยนะสิคะ
หืม
อืม
ถ้างั้นถ้าเขาบังคับให้เธอฆ่าฉันอย่างนั้นเธอจะทำไหมล่ะทำไมเชื่อง่าย
ก็ฉันผิดคำสาบานไม่ได้นะคะอุ๊ย
งั้นก็สาบานกับที่รักของคุณเลยสิฉีกปากเขาออกมาเลย
โอ้
เอาเลยสิ
อย่าพูดบ้าๆนะ ไหนบอกมาสิมาทำอะไรที่ครัวบ้านฉันกลับไปเลย
ฉันไม่อยากทะเลาะด้วยนะ เอามาเถอะนะขนมเนี่ยขอเถอะ แล้วฉันจะไปแล้วนะ ได้โปรด ขอเถอะ
อย่าว่าแต่ขนมเลยน้ำก็ไม่ให้
งั้น ไม่เข้าใจใช่ไหมสภาพจิตใจฉันตอนนี้ ฉันเหมือนกับคนที่ป่วยเป็นโรค ที่ขาดของหวานแล้วจะตาย ได้โปรดละ ฉันทำได้ทุกอย่างนะขอละ
โอ้ยเป็นเอามาก
เอามาเถอะนะ
โอเคถ้าอยากได้เข้ามาเอาเองสิมามามา
นี่
ทิว
มามา
อะไรกันเนี่ย
รีเอามาให้ฉันเถอะ
เอามาเลยมา
ได้โปรดนะ
นี่ทำอะไร
เลยมาเอาเลย
เอามาให้ฉันเลย
กันเนี่ยโอ้พระเจ้า
มาเลยมาเลย
นี่ทำอะไรเนี่ย
นี่โอ้ตายจริงโอ้
มาเลยมา
เอามาให้ฉัน
ฟังก่อนนะคะโอ้ใจเย็นๆนะคะ
เอามา
ไม่ให้
โอ้ตายโอ้
เดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย
ไม่ให้
โห
ฉัน
ไม่ให้หรอก
อยากกินมาก
ขอละ
ฉันไม่ให้
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆค่ะ
ได้โปรดเฮ้ยเอามาดิเอามาดิ
ไม่ให้จะอยากได้ก็มาแย่งเอา
โอ้นี่คุณโอ้
ขอละ
เอง
ตายจริงแล้ว
นะชิวรี
ไม่ให้
ที่รัก
ฉันขอละ
ไม่ให้จะเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เอามาให้ฉันเอามาให้ฉันได้โปรดนะ
โอ๊ย นี่นะนี่นะเดี๋ยวไม่ให้หรอก
เฮ้ย เอามาส่งมาขอร้อง
นี่อ้าปากอ้าปากอ้าปาก
ขอร้องส่งหน่อยส่งหน่อย
ดูไม่ให้
มาเป็นงูเลย
นิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียว
อยากได้เหรออยากได้โอ้
นี่นะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้นี่มันแขนฉัน
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยนี่ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ครับปูสิงขอบคุณพระเจ้าที่นายมาดูสิมีคนบุกบ้านเราเข้ามาขโมยขนมเราด้วย
โอ้นี่
โอ้
จับเขาเลย
อะไรกันวิโบตีทำอะไรแบบนั้นน่ะนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ตายมีเรื่องมีปัญหามากมายให้ต้องแก้ไขตลอดเลย
โอ้นี่คุณก็แหม ทำไมทำอะไรคะเนี่ยโอ้
ทำอะไรเนี่ย
จะเฮ้ยจะอ้าว
ตายจริงอ้อ
ลื่นโอ้ยเฮ้ยเอ้ยขอมือหน่อยสิ
เฮ้ย ไหนเอามือมาหน่อย
เอาเร็วสิ
ไม่กล้าจับ
จะมาเฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยพี่บุตรีนี่อะไรกันฮะนี่มันเกินไปแล้วนะ ทำไมต้องทำอะไรต่ำๆแบบนี้เนี่ยฮะได้ยังไงมาขโมยขนมเงินเหรอ ถ้าอยากขโมยจากบ้านที่วาลีเนี่ยก็ขโมยของแพงๆหน่อยสิเอาของหวานเนี่ยนะ
จะไร้สาระทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้ขโมยอะไรสักหน่อยไม่ได้ขโมยเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวฉันน่ะ จะบอกให้นะคะคือ
เงียบไปเลยอันกุรี ตำรวจ เขาไม่ได้แค่ขโมยขนมเท่านั้นแต่ว่าเขายังทำร้ายฉันด้วย
อะไรนะ
ฉันจะฆ่านายทิวารี
นี่หยุดนะดูสิดูสิดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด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 พอเลยไม่ต้องขึ้นเสียงไม่ต้องมีเรื่องกันนะไม่ต้องเลยวิบุตรีน่าจะมาใช้กำลังต่อหน้าตำรวจเหรอไปสถานีตำรวจเลยไป
นี่ แต่ว่าเขาน่ะ
นี่ออกทางประตูก็ได้มั้ง
มานี่โดนจับแล้ว โอ้ยนี่ฉันเผลอไปหน่อยนะเฮ้ยมานี่มา
โอ้
ไปไปไป
ไปทางนู้นทางนู้นเฮ้ยไปเร็ว
คือ
นี่ตำรวจฟังก่อนสิ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเข้าคุกเลย
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นไม่ ไป
นี่ฟังก่อนได้ไหมฮะ
เลยไปเลยไปเลย มาเร็วๆฉันไม่ฟังแล้วฉันไม่อยากจะรู้อะไรทั้งนั้นไปเลยไปสถานีตำรวจเลย
นี่คุณตำรวจคะอย่าสิคะอย่าจับเขาทำไมกันล่ะคะ
คุณเพื่อนบ้านช่วยผมหน่อยสิ
ก็ใช่ไงคะ ทำไมเขาไม่ได้ขโมยอะไรนี่คะ
อันกุรีเธออยากจะไปวุ่นวายกับเรื่องกฎหมายอย่างนั้นเหรอ
ก็ฉันบอกแล้วไงเขาแค่มาขอของหวานเท่านั้นเองน่ะ
แต่เขาเป็นโรคเบาหวานนะให้ของหวานเขาเนี่ยมันก็เท่ากับผิดอ่ะ
เลิกไร้สาระได้แล้วเนอะ ถ้านายไม่หยุดกินขนมเนี่ย ฉันจะฆ่านายเลยพระเจ้า
งม
เฮ้ย
นี่ฟังนะครับผู้สิงนี่เขาขู่ฆ่าฉันด้วยนะจัดการเลยต้องดำเนินคดีนะเนี่ยให้เด็ดขาดเลย
เฮ้ยเอาจริงๆนะนายนี่จริงๆเลยฉันก็จับเขาอยู่นี่ไง
จะนี่อะไร
เฮ้ยจะมายุ่งกับการทำงานฉันทำไมเหรอเนี่ยเฮ้ยพูดมากจริงๆเลยจับอยู่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่อยู่เห็นไหม
เฮ้เฮ้เฮ้นี่อะไรกันเนี่ยฮะปู่สิงห์ฮะจะทำเขาทำไมกันเนี่ยฮะ
นี่ฟังก่อนนะ
ก็สามีคุณอะทำรุนแรงเกินไปแล้ว
อะไรกันอะ เขาไปหลีสาวที่ไหนเหรอฮะ
นี่ไม่เอานะ
ไม่ครับไม่ใช่อะไรแบบนั้นเรื่องจิ๊บจอยเล็กน้อย
แล้วเขาทำอะไรเหรอคะ
อนิตาคะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเองนะคะ
โอ้ไม่ต้องเดี๋ยวฉันเล่าเอง
คือ
ฉันเป็นคนเล่าเองนะคุณเพื่อนบ้านคือเขาแอบเข้าครัวเราไปขโมยขนมนะครับคุณเพื่อนบ้าน
นี่
นี่
ไม่ค่ะไม่เขาไม่ได้ขโมยขนมเลยนะคะ
นี่อันกุรีสาบานกับฉันมาเลยนะ
นี่ฮะปู่สิงห์อยากจะจับวิบูในเรื่องขนมเนี่ยนะ
เฮ้ยนี่ฟังนะครับ ตำรวจมองว่าขโมยก็คือขโมยไม่ว่ายังไงก็ผิดอยู่แล้ว
นี่ฉันไม่ได้ขโมยอะไรสักหน่อยนะถามคุณเพื่อนบ้านดูสิใช่ไหมคุณเพื่อนบ้าน
ยังไงดี
คุณเพื่อนบ้านบอกไปสิ ช่วยผมหน่อย
ช่างเถอะไม่ต้องถามอันกุรีหรอกนะ ฉันถามคุณอยู่นะฮะปู่สิงห์คะตำรวจต้องทำหน้าที่ตามคำสาบานใช่ไหมถ้าทำผิดเราก็จะจับคุณได้เหมือนกัน
อะไรกันอ่ะ โอ้ว่าอะไรนะคุณคนสวยพูดอะไร
นี่ฉันพูดจริงๆนะ ฉันจะบอกตำรวจใหญ่ว่าคุณปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องตามกฎแล้วเขาก็จะไล่คุณออกในที่สุด
โอ้
อยากลองดูหน่อยไหมล่ะ
สะเทือนใจ นี่
งม
อย่าทำอะไรแบบนั้นเลยนะครับถ้าผมตกงานลูกที่บ้านจะทำยังไงแล้วลูกเมียผมอ่ะใครจะดูแลแล้ว
งั้นจะจับวิบูทำไมบอกมาสิคิดว่าฉันจะมีใครให้ด่าต่อหรือยังไงกันเล่า
โอ้โห
ปวดหัวจริงๆเลยเนี่ย
คุณคนสวยนี่ตลกดีนะ <laughs> ตลกจังเลยโอเคโอเคช่างมันดีกว่านะครับผมเอาขนมหวานทั้งตะกร้ามาให้พี่วิบูก่อนแล้วกันนะจะได้หายกันนะ
ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกนะแล้วก็ปล่อยมือเขาได้แล้วไป
เอา
มาเถอะวิบูมานี่มา
เฮ้ย
อร่อย
เจอแล้ว คุณทิวาลีคุณต้องโดนจับตอนนี้แหละ
ทำไมล่ะ
เฮ้ยนี่จะฟาดให้ตายตรงนี้เลยมาสร้างเรื่องให้ฉันเนี่ยฮะนี่ฟังนะเอาเงินสินบนมาเลย ไม่งั้นไม่ปล่อยแน่ ว่าไงล่ะมีไหม ยัดมาพับเล็กๆนะ
จะให้บอกคุณเพื่อนบ้านไหม
จะทำอะไรก็ทำเลยไอ้โง่เฮ้ยโอ้รถอยู่ไหนเนี่ยรถหายโว้ย รถอยู่ไหนเนี่ย
กินต่อ
มากับฉันเลยนะ มาซะ
นี่
แล้วก็อยู่นี่
นี่อนุทำอะไรเนี่ยอนุนี่โปรละขอละทำอะไรเนี่ย ไม่จริงเลยอะทุกอย่างไม่จริง
ฉันทำอะไรเนี่ยเหรอก็ทำเพื่อคุณยังไงล่ะแค่ไม่กินขนมเลยเริ่มไปขโมยของอย่างนั้นเหรอวิบู
อนุทุกอย่างเนี่ยผมไม่ได้ขโมยเลย ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะผมแค่ขอขนมหวานจากคุณเพื่อนบ้านแค่นั้นเลยผมไม่ได้ขโมยเลยผมสาบานได้เลย
นี่วิบูทำไมคุณไม่ขอดีๆล่ะคะไม่ห่วงชีวิตตัวเองบ้างเลยหรือไงกันเนี่ย ถ้างั้นก็ห่วงชีวิตฉันถ้าคุณเข้าคุกไปเนี่ยแล้วฉันจะทำยังไงกันเล่าฉันจะอยู่ยังไงล่ะคะลองคิดดูสิ
อนุใจเย็นก่อนสิใจเย็นก่อนได้ไหม น้ำตาลผมไม่ขึ้นสูงหรอกนะกินแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเนอะไม่เป็นอะไรหรอกนะ
ไม่เป็นไรกับผีนะสิ บ้าเหรอเบาหวานห้ามกินไม่ได้นะ
อนุคุณกำลังทำผิดแล้วอย่าทรมานผมเลย
วิบูคะถ้าการห่วงสามีมันผิดเนี่ยฉันยอมผิดนะฉันรักคุณนะคะวิบู รักนะ รักนะ
อนุ อนุ
วิบูคะ ฉันชงกาแฟให้นะไม่ใส่น้ำตาลด้วยเลย หวังว่าคุณจะชอบนะคะ โอเคได้ไม่กินก็ได้แล้วแต่เลย ไม่มีอะไรค่ะ ประตูไม่เปิดแน่นอน ใช่ฉันจะล้างจานแล้วก็ซักผ้าด้วยละ จะเปิดประตูก็ต่อเมื่อน้ำตาลลดเท่านั้นนะคะโอเคนะกลับไปนั่งเลย
ลูกสะใภ้ โอ้โอ้